สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องนะครับ ได้พระลีลาถ้ำหีบมานะครับ ก็อาจจะเป็นของแท้หรือว่าของเก๊หรือเปล่านะครับ ทางเพจ ไม่ทราบนะครับ เพราะว่า ทางเพจเห็น ลักษณะแปลกนะครับผมแล้วก็ได้เปิดค้นหนังสือนะครับ ลักษณะ ไม่ตัดปีกนะครับ ผมสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ในหนังสือเล่มเก่าๆก็มีนะครับพอดีผมไปค้นในหนังสือของสุโขทัยเล่มเก่าๆนะครับ แล้วก็ ผมดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับ คือลักษณะ พิมพ์คมชัดลึกนะครับตำหนินะครับตามถูกต้องนะครับที่ เขาลงเอาไว้ในในหนังสือนะครับ นี่ หน้าตานะครับนี่ สวยสดงดงามคมชัดลึกมากนะครับ แล้วก็ดินนี่ละเอียดมากนะครับ เหมือนดินหม้อใหม่จริงๆนะครับ เหมือนดินหม้อใหม่เลยนะครับ อันนี้ส่วนแท้หรือเก๊นะครับ ทางช่องไม่ทราบนะครับ อันนี้นะครับ ก็ทางช่องก็ได้เช่าบูชามาก็มานำเสนอนะครับ มา อธิบายให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ว่าตำหนิตำหนิมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เพราะว่าผมดูโดย ประกอบโดยรวมแล้วนะครับ ก็เหมือนคล้ายๆอยู่ในในหนังสือนะครับ นี่ นะครับ เส้นเท้าตรงนี้เขาบอกว่ามีนะครับ องค์นี้ก็มีเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เส้นแตกนะผมที่ที่ส้นเท้าก็มีนะครับ เส้นเส้นขีดตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นเข็มตรงนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ ปลายนิ้วมือตรงนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ องค์นี้นะครับ พระลีลาถ้ำหีบนะครับเขาจะมีคล้ายๆว่าสองพิมพ์นะครับ ก็คล้ายๆว่ามีพิมพ์ศอกนอกกับศอกในนะครับ ส่วนองค์นี้จะเป็นศอกนอกนะครับ นี่ศอกนอกหมายความว่า อ่าศอกนี่พ้นพ้นกับชายจีวรอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ หน้าชัดเจนนะครับ นี่ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ก็ผมก็สังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นของเก๊นี่หน้าตาจะไม่ลักษณะแบบนี้นะครับ แต่องค์นี้ก็อาจจะเป็นของทำเลียนแบบหรือว่า ของเก๊ก็ได้นะครับ อันนี้ทางทางช่องก็ไม่ไม่สามารถทราบได้นะครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็เลยนำมาเสนอให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชื่นชมนะครับ แต่รับประกันว่าสวยจริงๆ สวยสดงดงามนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยจริงๆ ก็ ลองดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ